เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองเชียงใหม่ ในครั้งอดีตกาล นานมาแล้ว ณ บริเวณนอกกำแพงเมืองเชียงใหม่ทางด้านทิศใต้ ก็จะมีวัดร้างตั้งอยู่ริมทางที่ตัดตรงไปยังป่าช้า เดิมทีวัดนี้เป็นวัดโบราณแต่ถูกทิ้งร้างไป โบสถ์วิหารเจดีย์จึงทรุดโทรมเป็นซากปรักหักพัง บริเวณวัดจะเต็มไปด้วยกอไผ่ต้นไม้ใหญ่ มีเถาวัลย์ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น ดูร่มครึ้ม เป็นที่อยู่อาศัยของลิงค่างและไก่ป่า ในสมัยก่อน พ่อค้าจะนำสินค้าไปขายต่างเมือง มักจะใช้วัวบรรทุกสินค้า โดยทำต่างใส่หลังวัวนำสินค้าที่ต้องการจะขนไปขายบรรทุกไว้ในต่างอีกทอดหนึ่ง สินค้าที่นิยมค้าขายกันในสมัยนั้นก็มีข้าวสาร เมี่ยง หมากแห้ง ใบพลูนึ่ง น้ำตาลอ้อยและเกลือป่นเป็นต้น พ่อค้าวัวต่างที่นำสินค้าจากเมืองเชียงใหม่ไปขายยังชนบทที่ห่างไกล ขากลับก็มักจะพักแรมที่วัดร้างแห่งนี้เป็นประจำ แต่เนื่องจากวัดนี้อยู่นอกเมือง ค่ำลงบริเวณนั้นก็จะเงียบสงัดเป็นที่เปลี่ยวปราศจากผู้คนสัญจรไปมา ต่อมาวัดร้างแห่งนั้นก็ได้มีพระภิกษุชรารูปหนึ่ง มาพำนักอยู่ที่กุฏิหลังเล็กๆ หลังองค์พระเจดีย์ ทุกๆเช้าพระรูปนี้ก็จะออกบิณฑบาตตามบ้านเรือนที่อยู่ใน ระแวกนั้น อยู่มาวันหนึ่ง มีพ่อค้านำฝูงวัวมาพำนักที่วัดตามที่เคยปฏิบัติ คืนนั้น วัวที่ผูกอยู่กับหลักพากันแตกตื่นวิ่งเตลิดเปิดเปิงโลดแล่นด้วยความตกใจ พ่อค้าต้องจุดไฟตามไฟออกติดตามจับวัวกันทั้งคืน พอรุ่งเช้าบรรดาพ่อค้าจึงเห็นรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ และพบว่าวัวของเขาถูกเสือกัดตายไปถึงสี่ตัว หลังจากนั้นข่าวเสือร้ายในวัดร้างก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ทำให้พ่อค้าที่เดินทางค้าขายไปมาตามถนนหนทางเส้นนั้นหวาดกลัว ไม่มีใครยอมหยุดพักที่วัดร้างแห่งนั้นอีกเลย สำหรับชาวบ้านก็กลัวจนขวัญเสีย หัวหน้าหมู่บ้านจึงประกาศให้รางวัลแก่ผู้ที่กำจัดเสือตัวนี้ได้เป็นข้าวสาร น้ำหนักถึง หนึ่งหมื่น โดยชาวบ้านแถบนั้นยินดีที่จะช่วยกันออกข้าวสารเป็นรางวัล บ่ายวันหนึ่ง พ่อค้าวัวต่างกลุ่มหนึ่งเดินทางผ่านมาทางนั้น เนื่องจากมีวัวต่างหลายตัวบาดเจ็บจากการบรรทุกของหนักและเดินทางไกล วัวบางตัวเจ็บเท้า เจ็บหลัง ไม่สามารถจะเดินทางต่อไปได้อีก พ่อค้าจึงจำเป็นต้องหยุดขบวน หุงหาอาหารกิน และพักแรมข้างๆวัดร้างแห่งนั้น เย็นวันนั้น พระภิกษุชราจึงออกมาหาพ่อค้า และถามว่าทำไมถึงมาพักที่นี่ล่ะ หัวหน้าพ่อค้าบอกว่าเขามาจากต่างเมืองเดินทางมาไกล ของก็หนัก วัวหลายตัวบาดเจ็บ เดินทางต่อไปไม่ไหว มีความจำเป็นต้องหยุดพักตรงนี้ ภิกษุชราถามต่อไปว่า โยมไม่กลัวเสือเย็นหรือ พ่อค้าวัวมองหน้าแล้วตอบว่า ก็กลัวเหมือนกันครับหลวงพ่อ แต่พวกเรามีความจำเป็นที่ต้องหยุดจริงๆ เนื่องจากวัวเดินทางต่อไปไม่ไหวแล้ว พระภิกษุรูปนั้นเดินดูวัวต่างที่ผูกอยู่เลนนั้นอยู่พักหนึ่งก็กลับไป ค่ำลง พ่อค้า กำชับกันให้ผูกวัวติดหลักเป็นกลุ่มๆให้แน่น เตรียมหาฟืนมามากๆ เพื่อสุมไฟให้สว่างในเวลากลางคืน เป็นการป้องกันอันตรายอย่างหนึ่ง เมื่อท้องฟ้ามืดสนิท พ่อค้าสั่นพารางเป็นจังหวะจังหวะ เพื่อกล่อมฝูงวัวที่เหนื่อยอ่อนให้พักผ่อน กล่าวกันว่าเมื่อฝูงวัวได้ยินเสียงพาราง มันจะเกิดความอบอุ่นใจไม่แตกตื่นและตกใจง่าย ตกดึกคืนนั้น เมื่อชาวบ้านระแวกใกล้ๆดับไฟเข้านอนกันหมดแล้ว บริเวณวัดนั้นก็จะมืดสนิท พ่อค้ายังไม่นอน ยังคงตรวจตราดูความเรียบร้อยของฝูงวัว และกำชับให้ลูกน้องสุมไฟให้ลุกโชติช่วงไว้เสมอ ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนจากกุฏิว่า โยม โยม นอนหรือยัง พ่อค้าตอบไปว่า ยังไม่นอนครับหลวงพ่อ หัวหน้าพ่อค้าสงสัยว่าทำไมพระรูปนี้ถึงถามแบบนี้ นอนหรือยัง เรื่องการหลับการนอนของชาวบ้านไม่ใช่กิจของสงฆ์ซะหน่อย ชะลอย พระรูปนี้อาจจะเป็นเสือเย็นเสือเองก็ได้ พ่อค้าจึงสั่งให้ทุกคนเข้านอน ส่วนตัวเขาหยิบตอกไม้ไผ่มาสานเป็นรูปควายธนูสี่ตัว ขณะที่เขากำลังนั่งสานอยู่นั้น พระก็ตะโกนถามมาอีก โยมนอนหรือยัง พ่อค้าสานควายธนูยังไม่ครบสี่ตัว เขาจึงตอบพระไปว่า ยังไม่นอนครับ แต่ก็เตรียมจะนอนแล้วล่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อย พ่อค้าก็ทำพิธีปลุกเสกบริกรรมควายธนูด้วยคาถาร้อยแปดคาบ นำเอาหมากคำพลูใบ ถวายบัตรปรีต่อแม่ธรณี เสร็จพิธีก็นำเอาควายธนูไปวางประจำทั้งสี่ทิศ พอตกดึกบริเวณนั้นและบริเวณที่พักของพ่อค้าก็เงียบสงัด น้ำค้างเริ่มตกอากาศเย็นเยือก กองไฟที่ก่อเอาไว้เริ่มหรี่มอด เปลวไฟดับลงเหลือแต่เถ้าถ่านไฟก้อนแดงๆ ลมเย็นพัดกรรโชกมา ใบไม้ร่วงกระทบพื้นดังกราวกราว ทุกคนหลับสนิทไปแล้ว เว้นแต่หัวหน้าพ่อค้าเท่านั้นที่ยังคงนั่งสาธยายมนต์อยู่เพียงผู้เดียว พ่อค้ารออยู่ไม่นานก็ได้ยินเสียงหายใจของเสือดังฟืดฟาดฟืดฟาด ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ยังบริเวณที่ผูกวัวต่างไว้ เขาเขม้นตามองฝ่าความมืดออกไป จากแสงแดงของเถ้าถ่าน ทำให้เขามองเห็นร่างที่เคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ๆได้ลางๆ มันเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ กำลังก้าวเข้ามายังฝูงวัวอย่างช้าๆ จ้องจะตะครุบเหยื่อไปเป็นอาหาร เมื่อเสือเข้ามาจนเกือบจะถึงที่ตั้งของควายธนู พ่อค้าจึงบริกรรมคาถาหัวใจควายธนู ครั้นเสือก้าวเข้ามาใกล้บริเวณปริมณฑล หัวหน้าพ่อค้าจึงลุกขึ้นตบมือตะโกนว่า เอ้า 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 ทันใดนั้นควายธนูที่สานด้วยตอกวางตั้งอยู่ประจำทิศทั้งสี่ก็กระโจนเข้าหาเสือร้ายทันที เสือขบกัดควายธนู แต่ถูกควายธนูขวิดกลับไปอย่างแรง เสือเผ่นหนีไปรอบๆ ควายธนูทั้งสี่ทิศพุ่งตัวเข้ารุมเสือ เสียงต่อสู้ระหว่างเสือหนึ่งควายสี่ดังสนั่นไปรอบบริเวณนั้น เมื่อเห็นว่าถูกรุมทำร้ายและสู้ไม่ได้เสือจึงกระโจนหนีไป พอฟ้าสาง พ่อค้าวัวออกสำรวจบริเวณรอบๆ เห็นร่องรอยของการต่อสู้ มีรอยเลือดหยดตามรอยทางที่เสือเผ่นหนีไป ส่วนวัวต่างทั้งหมดปลอดภัย พ่อค้าจะต้องรีบเดินทาง จึงเอาสินค้าขึ้นบรรทุกหลังวัวแล้วเคลื่อนขบวนออกจากหมู่บ้านไปแต่เช้า ส่วนชาวบ้านแถวนั้น รอใส่บาตรจนสายก็ไม่เห็นพระภิกษุชรารูปนั้นมาบิณฑบาตสักที จึงพากันตามไปที่กุฏิ เมื่อถึงบริเวณหลังพระเจดีย์ชาวบ้านเห็นรอยเลือดไหลหยดเป็นทางเข้าไปในกุฏิชาวบ้านจึงรีบเปิดประตูกุฏิเข้าไปดู สิ่งที่พบเห็น ก็สร้างความตระหนกตกใจให้กับชาวบ้านเป็นอันมาก ที่พื้นมีร่างพระภิกษุชรานอนสิ้นใจเลือดเปรอะเปื้อนไปทั้งตัวคล้ายถูกสัตว์ขวิดกัดเอาอย่างแรง จึงเป็นที่รู้กันว่าพระภิกษุชราก็คือเสือเย็นตัวนั้นนั่นเอง พระรูปนี้บำเพ็ญภาวนาจนมีอาคมแกร่กล้าและเรียนวิชาเสือสมิงหรือที่ทางเหนือเรียกกันว่าเสือเย็น แต่ท่านไม่สามารถควบคุมตนเองได้จึงกลายร่างเป็นเสือออกรบกวนวัวต่างของพ่อค้าอยู่เนืองๆ จากผลกรรมนี้เองจึงทำให้ท่านมรณภาพอย่างน่าสังเวช